สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ แฟนๆเฮหลังเห็นลิซ่าในชุดนางฟ้าแบบนี้จ้า เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับสาวลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่าจากวง Black pink นั่นเองจ้ะ เป็นสาวน้อยคนไทยมากฝีมือโด่งดังไปไกลถึงประเทศเกาหลี และเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกกับยอดติดตามอินสตาแกรมของสาวลิซ่าทะลุที่ 43.7 ล้านคนแล้วนะคะ ทั้งเต้นทั้งร้องเพลงเก่ง ถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เลยล่ะค่ะ ล่าสุดในทวิตเตอร์ได้มีการเผยภาพของลิซ่าในลุคของนางฟ้าที่มีปีกสีชมพู โดยในภาพจะเห็นว่าผมของลิซ่านั้นยาวสลวย แถมยังเป็นสีดำสนิท ซึ่งภาพนี้ก็มาจาก Season Greeting ประจำปีของวง Black pink นั่นเองค่ะ ซึ่งกำลังจะปล่อยออกมานั่นเองจ้ะ สาวน้อยมหัศจรรย์ของคนไทยเราสวยงามมากๆเลยนะจ๊ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ